ฉลองจบแบบเท่ๆ สองล้านวิว สูญเงิน สองล้านโจยมนิล เรื่องราวเป็นยังไงติดตามรับชมได้เลยนะครับ โจยมนิลสูญเงิน สองล้านบาทเกลี้ยงบัญชี เรื่องมีอยู่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาซ้อนุชที่เป็นแฟนของโจยมนิล แรกๆก็บอกว่าวัสดุถูกอายัดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ คุยไปคุยมาขอข้อมูล ซ้อนุชบอกหมดมีกี่บัญชีมีเงินเท่าไหร่ สุดท้ายบอกว่าโดนข้อหาฟอกเงิน ต้องโอนเงินไปให้ตรวจสอบ อ้างความน่าเชื่อถือเป็นเจ้าหน้าที่ปปง ซ้อนุชเชื่อหมดโอนไปให้ทั้งหมด เกลี้ยงบัญชีรวมทั้งสร้อยคอ ของมีค่าทั้งหมดต้องขายโอนให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปหมด พอได้ไปก็หายจ้อยไม่ติดต่อกลับมา รู้ว่าถูกหลอกควงโจยมนิลขึ้นโรงพักแจ้งความเพื่อตามเอาทรัพย์สินคืน เพื่อเป็นอุทาหรณ์เรื่องนี้ฟังเสียงของซ้อนุชที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวได้เลยนะครับ
คุณอนงนุชคะคือคุณรู้ตัวไหมว่า ตอนนี้คือคุณพัวพันคดี อ่าฟอกเงินกับนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นคดีดังอยู่ตอนนี้คือหนูไม่รู้เลยหนูก็บอกแบบประมาณนี้เอาหนูไม่รู้เลย คือเราก็งงนะว่าแบบเอ๊ะ จากอันนั้นมาเป็นอันนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะยืนยันตัวตนก็ เดี๋ยวจะหาข้อมูลเขาก็ตืดๆหาข้อมูลอะไรนู่นนี่เขาชวนหนูคุยไปอะค่ะ
คุยกี่คนฮะมีเจ้าหน้าที่กี่คนที่เราคุยด้วย
ตอนแรกมีคนเดียวเป็นสารวัตรเป็นอะไรคือหนูก็จำยศอะไรของเขาก็ไม่ได้เนาะอ่ะหนูก็ฟัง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 ไปเขาก็เรียกท่านนู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวจะส่งไปให้ ท่านอะไรไม่รู้อะค่ะคือก็ยศยศเขาแหละแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรเขาก็เหมือนแบบเหมือนตอนนั้นคือเหมือนอยู่ในสถานีตำรวจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยคุยคุยไปเขาก็พิมพ์พิมพ์ตืดตืดตืดช้าๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเราก็แบบ มีความมั่นใจว่าเอ๊ะใช่ตำรวจคือตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรแบบอะไรเยอะมากค่ะคิดแค่แบบยืนยันตัวตนว่าฉันไม่ได้พัวพันกับสิ่งพวกนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าพอนี้เสร็จปุ๊บก็คุยคุยไปคือจะยืนยันตัวตนคือตอนนี้คือคุณมีรายชื่อแต่จริงๆคดีเนี้ย มันมีอยู่ประมาณยี่สิบคนที่ที่ อยู่ยักยอกเงินของนายสมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณบัญชีคุณไปโดน อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูก็แบบเอ๊ะจะต้องแบบยังไงเขาก็คุยคุยไปบ้านเลขที่อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบเหมือนแบบยืนยันตัวตนอะไรที่แบบ ความบริสุทธิ์ใจของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามว่าเออมีทำธุรกรรมทางแบงก์อะไรไหมมี อ่าให้ ทำอะไรไหมเกี่ยวกับราชการอะไรพวกเนี้ยหนูก็มีเขาก็บอกว่าเอ๊ะในแบงก์นี่คือต้องยังต้องเช็ค ว่า มีการแบบโอนเงินหรือว่าอะไรกับนายสมศักดิ์ไหมอะไรเงี้ยเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะก็แบบเออมีแบงก์กี่แบงก์กี่แบงก์อะไรหนูก็บอกเขาไปอ่ะโอเคมียอดเงินเท่านี้เท่านี้เขาก็ ต้องโอนเงินไปตรวจสอบกับปปงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอ๊ะหนูก็แบบ ต้องโอนเหรออะไรเงี้ยภายในหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็จะได้เงินกลับคืนมาต้องโอนไปบัญชีหนึ่งอ่ะโอเคพอนี้เสร็จปุ๊บก็โอนไปแล้วก็ขอเลขบัญชีไว้ด้วยนะครับคือจะได้โอนกลับแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันจะได้เงินกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอนไปเท่าไหร่
ก็โอนไปหลายหลายครั้งอะค่ะเพราะมันมีหลายแบงก์ก็รวมๆก็ประมาณสองล้านนะคะ
โอนไปรอบแรกเท่าไหร่
รอบแรกก็ประมาณล้านหนึ่งนะคะ คือมีแบงก์แบงก์เดียวค่ะ ล้านหนึ่ง แล้วก็มีสี่แสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองแสน
ตอนนั้นเรามีความเอะใจอะไรไหมฮะ
คือ คือไม่ได้เอะใจว่าแบบ อะไรเพราะว่าในตรงโน้ตไว้เขาก็บอกด้วยนะว่า ฝากฝากตรงโน้ตตรงความจำว่า เพื่อการตรวจสอบ กับปปง หนูก็มีความรู้สึกว่าอ๋อ เชื่อมั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แบบฉันไม่ได้อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือแบบ ค่ะ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้หลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องเช็คข้อมูลอะไรดีๆก่อน อย่าโอนเงินไปให้ใครง่ายๆ ถ้ายังไม่ตรวจสอบให้แน่นอนก่อน ถ้ามีเบอร์แปลกๆโทรมาไม่ต้องรับ หรือถ้ารับก็ต้องมีเพื่อนอยู่ด้วย เพราะแก๊งนี้มีศิลปะในการโน้มน้าวจิตใจให้หลงเชื่อแบบง่ายๆ ก็เป็นกำลังใจให้โจยมนิลยกบอสใหญ่แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งฉลอง สองล้านวิวไปแบบถล่มทลายแต่ต้องมาเสียเงินไป สองล้านบาท เพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็หวังว่าจะตามตัวคนร้ายแก๊งนี้ให้ได้อย่างเร็ววัน ถ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ